เต็มไปด้วยความสนุกและความอิ่มเอมใจกันทั่วหน้านะคะสำหรับ Meeting โหน Birthday ที่พระเอกหนุ่มหล่อสายคอมเมดี้อย่างโหน ธนากร ศรีบรรจงนะคะ ถือโอกาสวันคล้ายวันเกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้ ฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีค่ะ มีการจัดงานแฟนมีตติ้งเพื่อตอบแทนความรักของแฟนคลับ ครบ สิบ ปีที่อยู่ด้วยกันมาแน่นอนว่า โอ้โห งานนี้โหนเขาเล่นใหญ่เลยนะ จัดเต็มด้วยโชว์สุดพิเศษมามอบความสุขให้กับแฟนๆ ได้ฟินกันแบบจุกๆค่ะ
พี่โหนนะภาพนี้กล้องนี้ด้วย
ไป โหนยังเผยอีกนะคะว่าวันเกิดปีนี้ได้มีการซื้อที่ดินและสร้างบ้านให้กับครอบครัว รู้สึกมีความสุขมากๆเลยที่ได้ใช้เวลาร่วมกับแฟนๆในวันเกิด และเขาก็ยังมีการร้องเพลงพิเศษมอบให้กับแฟนคลับอีกด้วยค่ะ
ชื่อเพลงว่าของวิเศษสุดนะครับ ให้ร้องเลยเหรอ
ร้องเลยได้ไหมคะ
และมันว่าเธอคือของวิเศษสุดในชีวิตฉันนั้นที่ได้มา ไม่มีแล้วใครที่ฉันจะหา แบบนี้ได้เจอ ของขวัญพิเศษให้ตัวเองก็เอ่อน่าจะเป็นให้ครอบครัวมากกว่าครับ อันดับแรกสำหรับตัวเองเนี่ยผมก็คือให้กำลังใจตรงเยอะๆอยู่แล้วในทุกๆวันว่าสู้ๆนะเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ส่วนครอบครัวเราก็คงน่าจะเป็นเรื่องของเราก็ปลูกบ้านไว้สักหลังนึงต่างจังหวัดซื้อที่เอาไว้ แล้วก็ทำครอบครัวก็ไว้ไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเป็นเป็นเอ่อบ้านที่แบบไว้ไว้ long weekend แล้วก็ไปพักกันอะไรประมาณนั้น แต่ก็เป็นหลังเล็กๆที่แบบว่าพอตามกำลังของเราอะนะครับ
เป้าหมายในวัย ยี่สิบแปด มีอะไรแบบที่เราตั้งไว้เป็นพิเศษไหมคะว่าอยากทำอะไรไหม
ก็คงเป็นเรื่องบริษัทแหละครับ เรื่องบริษัทที่เราที่เรากำลังทำบริษัทอยู่ แล้วก็อยากให้มันราบรื่น แล้วก็ทุกๆอย่างให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ